บริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีประเทศไทยจำกัด หรือ MCT ร่วมกับ The People จัดงานใหญ่ประจำปี MCT Presents Songwriter Thailand Showcase สองพันยี่สิบห้า การรวมตัวครั้งสำคัญของนักเล่าเรื่องผ่านเสียงเพลงจากทั่วประเทศไทย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ และผลักดันวงการนักแต่งเพลงไทยให้เติบโตอย่างแข็งแรง ณ The Street Hall ชั้น ห้า ศูนย์การค้า The Street รัชดา ภายใต้คอนเซปต์ Song of Tomorrow ซึ่งสะท้อนถึงทิศทางของวงการเพลงไทยที่จะเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีและโลกอนาคต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมนักแต่งเพลงรุ่นใหม่ ส่งเสริมความรู้ด้านลิขสิทธิ์ให้กับนักสร้างสรรค์ เพื่อเสริมสร้าง community ที่แข็งแรงในวงการค่ะ
Songwriter Thailand Showcase สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งงานนี้ทาง MCT เราเป็นเจ้าภาพในการจัดนะครับ จัดมาครั้งมามาสองครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สอง เป็นปีที่สองที่เราจัด ซึ่งงานนี้มันเป็นงานที่เราอยากจะรวบรวมเอานักแต่งเพลง ทุกคนในเมืองไทยเนี่ยมาเข้ามาเป็น community เดียวกัน มาเป็นสังคมเดียวกัน แล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้เรื่องของการแต่งเพลงอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นที่มาของการที่เราจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็อยากจะนอกจากนั้นก็อยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักแต่งเพลงรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ แบ่งปันความรู้อะไรต่างๆ
หลายๆคนที่เป็นนักแต่งเพลงรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมองว่างานเพลงก็เป็นงานหนึ่งที่ที่เรารักที่จะทำแต่ว่าจริงๆแล้วมันคืออาชีพนะเราอยากให้สิ่งนี้เรียกว่าอาชีพจริงๆ ซึ่งอาชีพเกิดจากการมีรายได้ ซึ่งลิขสิทธิ์เพลงอีกสิ่งหนึ่งคือการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนด้วยซ้ำเพราะว่าเราจะเก็บลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องตามระบบที่มีนะฮะแล้วเราก็จะมาแจกจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับนักแต่งเพลง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันสำคัญมากๆ เพื่อทำให้อย่างที่บอกคุณก็บอกว่าเป็นแรงบันดาลใจอ่ะให้นักแต่งเพลงลุกขึ้นมาสร้างงานที่ดีและมีคุณภาพ แล้วผมว่ามันต่อยอดวงการเพลงไทยให้เติบโตแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยครับ
สำหรับผมคิดว่าวันนี้ เป็นวันอันนี้แอบคิดเองนะครับว่าเป็นวันของนักแต่งเพลง เป็นวันที่เราจะเฉลิมฉลอง เอ่อเชิดชูนะครับ หรือความภูมิใจของการเป็นนักแต่งเพลงครับแล้วเราพวกนักแต่งเพลงก็ควรจะมารวมตัวกันนี่แหละ แล้วก็มาพบปะแลกเปลี่ยน หรือว่า ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำให้วงการเพลงไทยเนี่ยมันงอกงาม
นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมด้วยนะครับคือคือการที่เรามีการ ประกวดการแต่งเพลงนะครับ ธีมซึ่งธีมของปีนี้เป็นเป็นธีม Song of Tomorrow เราก็จะมีโจทย์ไปให้นะครับให้ให้นักแต่งเพลงสามารถส่งเพลงที่ตัวเองแต่งเข้ามาประกวดได้ด้วยแล้วก็มีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้มีโอกาสที่ที่อย่างปีที่แล้วเนี่ยคนที่ชนะเราก็มีแมวมองนะเหมือนเหมือนเซ็นไปอยู่เป็นได้ได้ออกเพลงได้ออกซิงเกิลด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ทาง เอ็ม ซี ที มอบให้กับนักแต่งเพลงนะครับเป็นกิจกรรมสนุกๆที่พวกเราได้ได้เข้ามาร่วมกันครับ
จริงๆแล้วสำหรับนักแต่งเพลงอย่างที่ผมบอกว่าความรู้ความเข้าใจในเรื่องของลิขสิทธิ์งานเพลงเนี่ยมันสำคัญมากนะครับแล้วก็ความรู้ความเข้าใจในเรื่องขององค์กรจัดเก็บคืออะไร องค์กรจัดเก็บลิขสิทธิ์เนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับนักแต่งเพลงได้อย่างไรเช่นไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เอ็ม ซี ที เนี่ยซึ่งเราเป็นองค์กรจัดเก็บเนี่ยพยายามที่จะประชาสัมพันธ์มาตลอดนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเนี้ยกับศิลปินนักแต่งเพลงทุกคนเพื่อที่จะเขาเขามีความเข้าใจแล้วเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าหน้าที่ของเขาคืออะไรและเขามีสิทธิ์อะไรที่จะ ที่เขาควรจะได้ในงานเพลงของเขาซึ่งเป็นงานที่มีลิขสิทธิ์นั้นๆ